และนี่ก็คือส่วนประกอบหลักของระบบตัดต่อกำลัง หรือระบบคลัตช์นั่นเอง ก็จะเป็นส่วนที่จับยึดอยู่ด้านหลังของเพลาข้อเหวี่ยง เพลาข้อเหวี่ยงก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องยนต์ คลัตช์นั้นเป็นระบบที่ตัดต่อกำลังจากเครื่องยนต์นั้นถ่ายทอดไปยังเพลา การตัดต่อคลัตช์หรือการตัดต่อกำลังจากเครื่องยนต์ไปสู่คลัตช์นั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเครื่องยนต์นั้นอยู่ในสภาวะการทำงาน และนี่ก็คือล้อช่วยแรง หรือเพลาสะสมกำลัง ซึ่งด้านหน้านั้นจะติดตั้งไว้กับเพลาข้อเหวี่ยง เพื่อรับกำลังจากการหมุนในแนววงกลม ถ่ายทอดมายังล้อช่วยแรงก็คือส่วนนี้ และนี่ก็คือล้อช่วยแรงด้านหลัง การทำงานของคลัตช์ก็เริ่มจากคนขับนั้นเหยียบคลัตช์ ก้ามปูก็จะถูกดันด้วยแม่ปั๊มทั้งสองตัวนั่นคือแม่ปั๊มบนและแม่ปั๊มล่าง การเคลื่อนที่ของก้ามปูนั้นทำให้ลูกปืนหวีกดหวีคลัตช์เคลื่อนที่ ลูกปืนก็จะเคลื่อนที่มาข้างหน้าแบบนี้ เหยียบคลัตช์ ปล่อยคลัตช์เหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับเหยียบคลัตช์ลูกปืนก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้ลักษณะนี้ เพื่อไปกดหวีสปริง เมื่อลูกปืนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทำให้สปริงตัวนี้ถูกกดลง ทำให้ด้านปลายของสปริงกระดกขึ้น การกระดกขึ้นนั้นทำให้แผ่นคลัตช์นั้นจาก จากออกมานั่นเอง แบบนี้นั่นคือการจากออกมาจากแผ่นล้อช่วยแรงหมายถึงคลัตช์นั้นถอยออกมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนขับนั้นปล่อยคลัตช์หมายถึงลูกปืนถอยออกกลับคืนแผ่นคลัตช์นั้นจะวิ่งเข้าจับไปด้านหน้าอีกเช่นเคยแบบนี้นั่นเอง การกดตัวลงนั้นด้านปลาย ทำให้ด้านปลายอีกด้านหนึ่งนั้นเกิดการกระดกขึ้น การกระดกขึ้นนั้นทำให้แผ่นคลัตช์นั้น การที่แผ่นคลัตช์ถอยออกห่างจากล้อแรงแบบนี้ ทำให้เพลานั้นเกิดการฟรีหมายถึงแผ่นคลัตช์ส่วนนี้จะไม่มีการต่อกำลังมาให้เพลาหรือเกียร์นั่นเอง ดังนั้นคนขับจึงเข้าเกียร์ได้อย่างสบายนั่นเองนั่นคือที่มาของการทำงานและหลักการทำงานของคลัตช์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับนั้นเข้าเกียร์เรียบร้อยแล้วทำงานเอาขาออกจากแป้นเหยียบ คลัตช์นั้นก็จะเคลื่อนตัวมาข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าการที่แผ่นคลัตช์เคลื่อนตัว ทำให้แผ่นคลัตช์วิ่งเข้าหาล้อช่วยแรงอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการต่อกำลังนั่นเอง สรุปง่ายๆก็คือเหยียบคลัตช์ คลัตช์จากออกปล่อยคลัตช์คลัตช์เข้าสัมผัส ทำให้การตัดต่อกำลังนั้นเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆระหว่างขับรถยนต์นั่นเอง ท่านจะเห็นว่าแผ่นคลัตช์นั้นก็จะมีสองด้าน ด้านที่เห็นนั่นคือด้านหน้า ส่วนด้านหลังอีกด้านหนึ่งก็คือด้านหลัง ด้านหน้าก็คือเป็นการเอาแรงเสียดทานนั้น ถ่ายทอดกำลังจากล้อช่วยแรง ถ่ายทอดผ่านหน้าด้านนี้ แล้วกลับมาถึงถ่ายทอดถึงหน้าด้านนี้ ก็คือ ด้านหลังก็จะเกาะติดกับ แผ่นหวีนั่นเอง เพราะฉะนั้น ที่ผมพูดวันนี้ก็คือหลายท่านอาจจะ กดคลัตช์แล้วมีอาการแข็ง การแข็งนั้นหมายถึงการออกแบบที่สำเร็จรูปมาจากโรงงานเนื่องจากว่า สาเหตุก็คือทำให้เกิดการเสียดทานนั้นมากขึ้น การเสียดทานนั้นสามารถออกแบบได้สองอย่างก็คืออย่างแรก ทำให้แผ่นแผ่นคลัตช์นั้น มีคุณภาพสูง ทนต่อความร้อน ทนต่อการเสียดสีได้ดีเพราะฉะนั้น นั่นคือการเพิ่ม หรือ การเพิ่มประสิทธิภาพของการจับตัวนั่นเองก็คือทำให้แผ่นจับแผ่นหวีแผ่นหนืดตรงนี้ มีความเป็นแรงเสียดทานได้เพิ่มขึ้น ส่วนอีกส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานก็คือ การทำให้สปริงเนี้ย มีความแข็ง สปริงนี้จากที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าหลักการทำงานของคลัตช์ทำงานก็คือ เมื่อลูกปืนวิ่งเข้าจับหรือกด ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะกระดกขึ้น กระดกขึ้นก็คือ ทำให้แผ่นคลัตช์นั้นถอยจากออกมาอย่างที่ท่านเห็นในรูปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา นั่นหมายถึงการเพิ่มแรงเสียดทานด้วยการเพิ่มแรงกด จากสังเกตเห็นว่า รถหลายท่าน จะเป็นรถแข่ง ก็จะมีสปริงที่แข็ง กดทีก็เจ็บขาเจ็บเข่าไปตามๆกัน สาเหตุที่เป็นนั้นก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าการ modify เครื่องยนต์นั้นจะต้อง modify clutch นั้นเพิ่มด้วยนั่นหมายถึงทำให้ กำลังของเครื่องยนต์นั้นเพิ่มตาม เนื่องจากว่าเมื่อท่านเพิ่ม กำลังม้าเพิ่มแรงบิดทุกอย่างเพิ่มแต่ไม่เพิ่มคลัตช์หรือแรงเบียดเรียเสียดทานของคลัตช์นั้น ก็จะมีความหมายในการ modify เครื่องยนต์เพราะฉะนั้นอันนั้นผมให้ท่านติดตามในตอนต่อไปแต่วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของคลัตช์หลักการทำงานของคลัตช์นั้น มันทำงานอย่างไรนั่นเอง เมื่อพูดถึงเรื่องของการเสียดทานหรือว่าแรงเสียดทานของแผ่นคลัตช์นั้น เมื่อแรงเสียดทานนั้น ลดประสิทธิภาพลง นั่นหมายถึงรถยนต์หลายท่าน เครื่องยนต์นั้นมีเสียงดังมากแต่รถวิ่งไม่ออก การวิ่งไม่ออกหมายถึงแรงเสียดทานนั้น ลดลง หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือแผ่นคลัตช์นั้นหมด นี่คือลักษณะของแผ่นคลัตช์นั้นหมด ก็จะเห็นว่าถึงหมุดเลย หมุดที่ย้ำไว้ถึงหมุด ถึงหมุด ส่วนแผ่นคลัตช์แผ่นนี้ แรงเสียดทานนั้น ยังไม่หมดคือแผ่นคลัตช์นั้นยังไม่หมดจะสังเกตได้ว่า หมุดที่ย้ำไปนั้นยังอยู่ลึกนั่นเองเพราะฉะนั้น แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนั้นจะลดลง ได้สองกรณีสามกรณี หรืออาจจะมากกว่านั้นเดี๋ยวเล่าให้ผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง กรณีแรกก็คือแผ่นคลัตช์นั้นหมด หมดทั้งด้านหน้าหมดทั้ง ด้านหลัง กรณีถัดไปก็คือ แรงเสียดทานนั้นลดลงเนื่องจากว่าสปริงกดนั้น ล้า สปริงกดล้าเนื่องจากว่าด้านปลายนี้ไม่สามารถกดหวีเอ้ยไม่สามารถกดแผ่นคลัตช์นั้น ได้อย่างแนบแน่นก็เนื่องจากว่ามันล้า เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านกด หรือเหยียบคลัตช์ การที่ลูกปืนวิ่งเข้าชนตรงปลายนี้ ทำให้ สปริงที่อยู่กดด้านปลายเนี่ย มันล้าจึงเป็นที่มาของ แรงเสียดทานนั้นลดลงจึงเป็นที่มาของ เราเรียกว่าคลัตช์ลื่น เวลาท่านวิ่งรถไป ทางไกลเปลืองน้ำมัน เติมห้าร้อยวิ่งในนิดเดียวนั่นนั่นคือการคลัตช์ลื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้น คลัตช์ลื่น อาการคล้ายๆกับคลัตช์ยัน วันนี้จะไม่พูดถึงคลัตช์ยันแต่จะพูดถึงคลัตช์ลื่น เนื่องจากว่าเกี่ยวโยงไปถึง ลักษณะแรงเสียดทานของคลัตช์ที่มีการทำงานถ่ายทอดกำลังจากด้านหน้าไปสู่ด้านหลังของแผ่นความฝืดนั่นเอง อันดับถัดไปที่ผมจะพูดถึงนั้นก็คือ ร่องฟันของ เฟืองที่อยู่ด้านใน ฟันของเฟืองนี้มีหน้าที่ มีหน้าที่รับกำลังจาก แผ่นหรือว่าแรงเสียดทานที่เกิดจากด้านหน้าล้อช่วยแรงถ่ายทอดมาสู่ แรงเสียดทานของของแผ่นคลัตช์จากด้านหน้าสู่ด้านหลัง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับนั้นเหยียบคลัตช์แผ่นคลัตช์นั้นก็จะถอยออกมา การถอยออกมานั้น แผ่นคลัตช์นั้นก็จะตกลงพื้น แต่แผ่นคลัตช์ไม่ตกลงพื้นเนื่องจากว่าแผ่นคลัตช์มีร่องฟันอยู่สวมอยู่กับเฟือง แต่ถ้าไม่เฟือง ก็นั่นเองนั่นก็คือการตกลงกับพื้นนั่นเองแต่จริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้นั่นเป็นการสมมติให้ท่านฟังเฉยว่าการถอยออกมานั้นคือการถอยอยู่บนร่องเฟืองนั่นเอง และนี่ก็คือ การถอยออกจากหน้าแปลนของล้อช่วยแรงมาสู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นการถอยออก ถ้าฟันเฟืองตัวนี้ไม่มี แผ่นคลัตช์แผ่นนี้ก็ตกลงอย่างที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่แต่บังเอิญแผ่นคลัตช์ตัวนี้สวมไว้บนเพลา สวมไว้บนเพลาก็เพื่อเพื่อการถ่ายทอดกำลังจากแผ่นความฝืดนี้ ลงสู่เพลานั่นเองเพื่อให้เกิดกระบวนการขับ จากคลัตช์ไปสู่เกียร์และจากเกียร์สู่เพลา นั่นเอง การเพิ่มแรงเสียดทานอีกกรณีหนึ่งก็คือ การทำให้ เส้นผ่าศูนย์กลางโตขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูว่าแผ่นคลัตช์สองแผ่นนี้ ใช้กับรถยนต์รุ่นเดียวกัน รถยนต์รุ่นเดียวกัน แต่ แผ่นแรก ความโตระหว่าง จุดนี้เส้นผ่าศูนย์กลางจุดนี้ น้อยกว่า แผ่นคลัตช์แผ่นนี้ ซึ่งใช้ในรถยนต์รุ่นเดียวกัน เฟืองนั้นเท่ากันแต่ความโตของเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นต่างกันสาเหตุที่เป็นนั้นก็เนื่องจากว่า อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าการเพิ่มแรงเสียดทานนั้น สามารถเพิ่มได้อยู่สองกรณีและกรณีที่สามนั้นก็คือการเพิ่ม ปริมาณหรือการเพิ่ม ความโตของแผ่นคลัตช์นั่นเองให้กว้างขึ้น นั่นคือเป็นผลของออกแบบออกมาให้มีประสิทธิภาพในการจับตัวของคลัตช์นั้นให้ดีขึ้นนั่นเอง ลักษณะต่อมาที่ผมจะพูดถึงก็คือสปริงที่อยู่ในแผ่นคลัตช์มีหน้าที่ทำอะไร สปริงตัวนี้ดูเผินๆแล้วเหมือนไม่มีประโยชน์อะไรแต่จริงๆแล้วมีประโยชน์มากมายเลยครับ สปริงตัวนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันทำงานอย่างไร ขณะที่แผ่นคลัตช์ จับอยู่ที่กับล้อช่วยแรงลักษณะนี้ จับกับล้อช่วยแรงลักษณะนี้ สปริงนั้นจะไม่ทำงาน แต่เมื่อไหร่ที่คนขับเหยียบคลัตช์แผ่นคลัตช์ถอยออกมา การถอยออกมานั้น หลังจากถอยคนขับก็จะเข้าเกียร์เมื่อคนขับถอยเกียร์เมื่อคนขับถอย เมื่อคนขับเข้าเกียร์เสร็จแล้วแผ่นคลัตช์ก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหมายถึงแผ่นคลัตช์จะสวมอยู่กับ เฟืองของปลายเกียร์ เฟืองปลายเกียร์ก็จะถูกหมุน ไปด้านขวามือหมายถึงแผ่นคลัตช์ก็จะเกิดการหมุน การหมุนของแผ่นคลัตช์ก็คือการหมุนของเฟืองปลายเกียร์ เฟืองปลายเกียร์หมุน ทำให้แผ่นคลัตช์นี้เกิดการบิดตัวเพราะฉะนั้นการบิดตัวนั้นจะลดความสูญเสียหรือเพิ่มความนิ่มนวลได้เนื่องจากสปริงตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวช่วย เราเรียกว่า ตัวถ่วงทำให้นิ่มขึ้นนั่นเองออกตัวไม่สั่น ออกตัวนิ่ม จะสังเกตได้ว่าสปริงรถยนต์บางท่านถอดออกมาแล้วมันหักมันแตกสังเกตนะมันจะเสียงดังแกรกแกรกแกรกนั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รถยนต์ของท่านนั้นออกตัวสั่น การออกตัวสั่นนั้นมีหลายรายการแต่ที่ผมกำลังพูดถึงนี้ก็คือสปริงนั้น หลวมหรือหักนั่นเอง เมื่อรถยนต์ของท่านรู้สึกว่ามีอาการคลัตช์หมด มีวิธีทางเลือกอยู่วิธีทางหนึ่งก็คือเป็นการประหยัดงบนั่นก็คือเป็นการ อัดแผ่นใหม่อัดแผ่นความฝืดนั้นใหม่ ประสิทธิภาพนั้นอาจจะด้อยไปกว่า ของของจริง ของดั้งเดิมที่ติดรถมา แต่ก็สามารถบอกคนอัดว่าเอาแผ่นคลัตช์ที่มีคุณภาพสูง คุณภาพสูงหน่อย แล้วก็สามารถใช้งานได้เนื่องจากว่าท่านนั้นไม่ไม่ได้รับน้ำหนักบรรทุกอะไรมากมาย บรรทุกทีละร้อยสองร้อยกิโลสามร้อยกิโลไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นตันสองตันมีปัญหาแน่ เนื่องจากว่าแรงเสียดทานนั้น มีไม่มากพอนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ารถยนต์ของท่านนั้นไม่ได้บรรทุกอะไรมากมายนั่งแค่ห้าคนสิบคนหรือบรรทุกสองสามร้อยกิโลก็คือสามารถที่จะไปอัดแผ่นคลัตช์ใหม่ได้ถ้าโครงของ ทั้งหมดนี้ยังดีอยู่ก็สามารถอัดอัดแผ่นคลัตช์ใหม่ก็ลองติดต่อร้านอัดแผ่นคลัตช์ในตัวจังหวัดดูว่าอัดที่ไหน ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง